ดวงชะตาวันที่ 10 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการเข้าสังคม การสร้างความสัมพันธ์ และการใช้เสน่ห์เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ โดยธรรมชาติของผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นคนรักสวยรักงาม มีความสุนทรีและมีน้ำใจกับทุกคน อย่างไรก็ตาม ควรระวังความใจอ่อนที่อาจนำมาซึ่งปัญหา การกระทำที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และไหวพริบจะนำมาซึ่งความสำเร็จ มีโอกาสในการเจรจาให้สำเร็จ และได้รับความสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง การงาน การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสรรค์ ศิลปะ หรือการสื่อสารจะโดดเด่นเป็นพิเศษ มีโอกาสในการเจรจาให้สำเร็จ และได้รับผลตอบแทนที่ดี อย่างไรก็ตาม ควรระวังการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เพราะอาจนำมาซึ่งความขัดแย้ง และปัญหาที่ซับซ้อน ควรใช้ความสามารถในการสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์อย่างมีขอบเขต เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย การเงิน รายได้ดีจากความสามารถส่วนตัว หรือจากการเจรจา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย หรือการสื่อสารจะให้ผลกำไรที่ดี อย่างไรก็ตาม ควรระวังการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง หรือการใช้จ่ายที่เกินตัว ควรมีการวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ เพื่อป้องกันปัญหาในระยะยาว ความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆ ที่มีความจริงใจ และต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจัง ควรเปิดใจรับฟัง และใช้เวลาทำความรู้จักอย่างค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความเข้าใจกันดีขึ้น ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อเสริมสร้างความรักความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีก สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ควรระวังเรื่องอารมณ์ที่อ่อนไหว หรือการคิดมาก ควรหาเวลาพักผ่อน และทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์เพื่อผ่อนคลายจิตใจ การทำสมาธิหรือการออกกำลังกายเบาๆ จะช่วยให้สุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงขึ้นอีก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เพราะอาจทำเหตุหรือภัยอันตรายมาให้ได้ ควรระวังความใจอ่อนที่อาจทำให้ถูกหลอกหรือถูกเอาเปรียบได้ การไว้ใจคนแปลกหน้ามากเกินไป อาจนำมาซึ่งความเสียหายทางการเงินและชื่อเสียงได้อีกด้วย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ในด้านการงานควรใช้ความสามารถในการเจรจาให้เกิดประโยชน์สูงสุด และหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่ของตนเอง ในด้านการเงิน ควรใช้สติในการพิจารณาการใช้จ่าย และไม่ควรใช้จ่ายอย่างเกินตัว ในด้านความรัก ควรใช้ความจริงใจในการพูดคุย และสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับคนรัก